อันนี้จะเห็นเลยว่าฝนเนี่ยยังจะตกอยู่อย่างเช่นวันนี้เรานึกว่าจะน้อยลงก็ปรากฏว่าตกเข้าไปถึงห้าร้อยกว่ามิลสองร้อยห้าสิบมิล
ค่ะ
นะครับที่สงขลาแล้วก็ยังจะมากอยู่นะครับแต่ก็ลดลงโดยลำดับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ก็แปลว่า
<coughs> เพราะนั้นการเร่งระบายน้ำสำคัญที่สุด
ก็คือช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงที่ดีที่สุด
ครับ ครับเพราะถ้าเราระบายได้เก่งเนี่ยก็ไปช่วยคนได้ง่ายขึ้น
ถ้าอาจารย์หนูถาม
แล้วถ้าระบายได้จนกระทั่งน้ำในหาดใหญ่ลดลงเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องช่วยแล้วอีกแสนกว่าคน
อ๋อ
ครับ
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเราไปเอาเอ่อตัวดึงน้ำอย่างเช่นสถานีดึงน้ำออกจากปากรอ คิดว่าถ้าช่วยกันดึงแบบนี้สักกี่วันยุบเท่าไหร่
เราทำมาแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ป้องกันให้น้ำกรุงเทพชั้นในไม่ท่วมก็อาศัยเรือผลักดันน้ำของทหารเรือ
ค่ะ
นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ใช้เรือผลักดันน้ำของทหารเรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยพื้นที่พัทลุงก็ใช้นะครับเพราะนั้นผมเสนอเลยว่าจำเป็นต้องใช้
ปีนี้จำเป็นต้องใช้เรือผลักดันน้ำที่ปากรอ
ครับ ครับ
ผันน้ำจากพัทลุง
สามคลองเลยครับเมื่อกี้ที่โชว์เอาไว้
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ก็คิดดูถ้าเราต้องอพยพคนแสนกว่าคนเนี่ยถามว่าตอนนี้เราอพยพวันหนึ่งได้กี่ราย
อืม
นะครับ
น่าคิดค่ะอาจารย์
นะเราต้องใช้เวลาอีกเกือบสองอาทิตย์นะ
ครับ กว่าจะเข้าไป
ใช่
ช่วย กว่าจะระบุพิกัดหาเจออีก
ใช่ ครับแต่ถ้าเราลดน้ำลงได้เนี่ยทุกคนสบายใจกว่า
อืม
ลดได้กี่วันคะอาจารย์ช้ากว่าเร็วกว่าสองอาทิตย์ไหมคะ
ที่เคยเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าฝนเนี่ยจะหยุดตกชัดเจนเอาวันที่สามสิบเพราะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ สองสาม วันก็น่าจะเห็นผลหมดแล้ว
อืม ครับ
งั้นต้องรีบระบายค่ะเพราะจะรอถึงสองสัปดาห์ไม่ไหวแน่เพราะคนอดข้าวอดน้ำค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็คืออาจจะไม่ถึงกับแห้งสนิท แต่ว่าก็ยังพอเดินลุย
อืม
ใช่
ได้ ฝ่าออกไปขอความช่วยเหลือได้
ใช่ครับ ครับหรือไม่ก็เอารถ จี เอ็ม ซี เข้าไปช่วยได้ไม่ต้องเป็นเรือ
ค่ะ
ก็นึกถึงภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ที่ พี บี เอส ก็เจอมากับตัวเองผลสุดท้ายก็ต้องใช้ จี เอ็ม ซี
อืม
ถูกไหมครับมาใช้เรือไม่ไหวหรอกนะฮะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตโชว์ว่าความหวังของเราเนี่ยหลังวันที่สามสิบจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ฝนหมดแน่นะนะครับนี่ครับพายุไปแล้ว
อืม
นะครับนะเพราะนั้นต้องรีบครับเร่งเรื่องระบายน้ำนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตไปที่หน้าหน้า สิบ โทษทีครับ อ่า อ่าไม่จำเป็นแล้วครับ อ่าเข้าไปดูที่หน้า สิบครับ นะครับหน้าสิบท่านก็จะเห็นได้ว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเริ่มลดละเรามีเวลา
ค่ะอาจารย์
นะคะเห็นคลื่นแล้ว เพราะฉะนั้นในการผลักดันน้ำทั้งสามจุดเนี่ยเรามีช่วงเวลาที่จะดันน้ำออกได้
ช่วงไหนบ้างคะอาจารย์
อ่าเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่โทษทีนะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่ยี่สิบหกได้เลยครับยี่สิบหกนี่น้ำลดละทางนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ยี่สิบหก ก็คือวันนี้
ใช่แล้ว
อ๋อ ก็คือเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้
ครับแล้วก็ถ้ารีบขนเรือลงไปนี้เดี๋ยวเดียวเขาติดตั้งได้เพราะเขาเคยติดตั้งมาแล้วที่นี่
ครับ
ครับ
อา
เรือนี้ใช้เยอะแค่ไหนไหมคะอาจารย์
อ่าเขามีเป็นร้อยลำ เพราะหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราก็ตระหนักดีรัฐบาลก็ให้เงินกองทัพเรือไปสร้างเรือผลักดันน้ำเก็บไว้ที่กรมอู่ทหารเรือครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่แถวพัทลุงไหมอาจารย์เรือพวกนี้อะครับ
อ่าผมไม่ทราบว่าเขาขนไปถึงไหนแล้วนะครับ
อา จะต้องอาศัยเวลาในการเคลื่อนย้ายอีก
แต่ ครับ ครับ
อ๋อ
ก็เขาบอกว่านานที่สุดก็สามสิบชั่วโมง ครับการเคลื่อนย้าย
อืม ครับอาจารย์ช่วยย้ำปัจจัย
โอ้โห
อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะในเรื่องของการผลักดันน้ำอาจารย์บอกว่ามีทะเลสาบสงขลา
ครับ
อันนั้นคือต้องไปเหมือน ไปไปอั้นไว้ก่อน
อ่าไม่ใช่อั้น
<laughs>
<laughs> เราจะลดไม่ให้ปากรอเนี่ยลงไปปะทะกับหาดใหญ่ได้อย่างไรครับ
ลดอ่า ครับ อ่า
อืม
แล้วก็มีเรื่องของปากรอใช่ไหมอาจารย์
นะ ใช่จากน้ำจากพัทลุงเนี่ยไม่ไปปะทะกับหาดใหญ่เพราะ
งั้น
ครับ
ตอนนี้มันปะทะกันอยู่
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยน้ำจากพัทลุงนะคะก็คือไหลเข้ามาปะทะที่ทะเลสาบสงขลาซึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
เป็นยอดน้ำจำนวนมากเช่นกัน
ครับ
ขณะเดียวกันอาจารย์ก็บอกว่าเวลานี้น้ำจากสงขลามันก็ยังออกไม่ได้คล้ายๆกับว่ามันดันกันอยู่แต่
ครับ ครับรถติด
รถติดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเอาเรือผลักดันน้ำไปวางไว้ที่สามจุดที่อาจารย์บอกที่ปากรอแล้วก็ที่ไหนนะคะอาจารย์
รถติด ครับ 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 อ่า <laughs> ที่ปากรอที่สทิงพระแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่สทิงพระ
ผมจำไม่ได้หมด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ตรงบริเวณนั้นที่ที่จะดึงน้ำออกค่ะถ้าดึงน้ำออกอาจารย์บอกว่า สองถึงสาม วันน้ำยุบแน่
ครับ ครับ
น้ำยุบแน่ไม่ต้องขนเรือขนอุปกรณ์ไปช่วยคนและคนสามารถเดินออกมาได้นี่คือหัวใจสำคัญของการช่วยคนแสนคนนะคะถ้าเกิดว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะคะ
ครับ
ก็รีบมาเร่งด่วนเลยนะคะ
ครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะคะหรือการทำงานต่อจากนี้ในการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
จากบทเรียนครั้งนี้มีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง
อันแรกสุดการปะทะกันระหว่างน้ำจากพัทลุงกับหาดใหญ่เนี่ยครับ ผลที่ตามมาตอนนี้น้ำท่วมเริ่มขยายไปที่พัทลุง แค่หาดใหญ่เราก็ช่วยไม่ไหวแล้ว ถ้าท่วมพัทลุงจะเกิดอะไรขึ้นอีก
อืม
เพราะนั้นต้องเร่งระบายเลยครับ นี่คือหัวใจอันที่หนึ่ง อันที่สอง หลังจาก น้ำท่วมอันนี้น่าจะสรุป นะครับไปปรับเรื่องการระบาย นะครับ เพราะโครงสร้างที่มีอยู่เนี่ย ใหญ่ครับ แล้วก็ สาเหตุที่จัดการไม่ได้ก็มีอยู่เรื่องหลักๆ ก็คือจากน้ำจากคอหง ซึ่งน้ำจากคอหงจริงๆเนี่ยบนเขาคอหงเนี่ยเราก็อาจจะเบี่ยงน้ำลงไปเก็บที่ค่ายเสนาณรงค์ได้
อืม
ครับ
ค่ะ ก็โอ้โห ถือว่าเป็นทางออกทางเลือกทางรอดที่ดูมีความหวังแล้วนะคะสำหรับการระบายน้ำให้น้ำยุบเร็ว
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์รอยลจิตรดอนมากที่มาร่วมรายการ แล้วก็ชี้ทางออกให้พวกเรา
ครับ
ได้ไปช่วยชีวิตคนเกือบแสนกว่าคนรีบทำซะเถอะค่ะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วนะคะ หลายคนก็คงจะต้องจับตาค่ะ เพราะว่า หลายหน่วยงานเนี่ยนะคะ ช่วยกันเถอะค่ะ ระดมกำลัง
ครับ
ถ้าสูบน้ำออกได้เร็วที่สุดเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยคนได้จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องของเส้นทางน้ำการระบายต่างๆนี่แน่นอนว่า ไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษอีกแล้ว ต่อไปทุกคนก็ต้องเรียนรู้เมื่อสักครู่อาจารย์รอยลก็สอนผมเหมือนกันนะว่าเรื่องของการดูเส้นทางน้ำการผลักดันผันน้ำไปทางไหนนี่เป็นสิ่งที่จริงๆทุกคนก็ควรจะต้องมีความรู้ติดตัวเอาไว้นะฮะว่าเอ๊ะการจะหลบเลี่ยงเส้นทางการให้ความช่วยเหลือยังไงหลังจากนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนอกจากเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่แล้วเราจะเดินหน้าต่อยังไงในส่วนของความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะอีกส่วนหนึ่งที่เกิดผลกระทบขึ้นแล้วนะฮะก็คือภาคธุรกิจภาคเอกชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ใน
ค่ะ